Volk Caravelle นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้ ตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานตัวนี้นะครับ จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถเหลือแค่บริเวณตรงนี้ อ่า มีชุดปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไฟเบรก ไฟเลี้ยวความหลังติดหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Volk Caravelle นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม